สวัสดีครับลุงโอนะครับวันนี้วันที่ 18 มกราคม 69 ที่นี่จังหวัดสตูลนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปี 69 นะครับสำหรับลุงโอนะครับ เมื่อปีที่แล้วตู้ ที่ออเดอร์เยอะที่สุดก็คือตู้ Off-Grid Hybrid นะครับขนาด 5.5 กิโลวัตต์ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งประกอบมาเยอะมากนะครับ แต่คลิปนี้ ขอมาพูดเกี่ยวกับเจ้าตู้ชุดนอนนาหรือว่าซูเปอร์นอนนานะครับ ออเดอร์ก็ มากพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเห็นซูเปอร์นอนนาตู้นี้ หน้าตามันแปลกๆก็ จะมารีวิวในคลิปนี้นะครับเพราะว่าจะอัปเดตเจ้าหน้าตาซูเปอร์นอนนาเป็นรุ่นใหม่นะครับเพราะว่า อินเวอร์เตอร์บางรุ่นเขาปรับปรุง เวอร์ชั่นของเขานะครับเป็นตัวใหญ่ขึ้น ผมลุงโอก็เลยไม่สามารถ นำอินเวอร์เตอร์ยัดเข้าไปในตู้นี้ได้นะครับก็เลยออกแบบ ให้มาอยู่บนตู้แบบนี้นะครับก็เจาะรูยึดขาไว้อย่างแน่นหนานะครับแล้วก็เจาะสายแบตเตอรี่เข้าไป เจาะสาย control เข้าไปนะครับ ข้อดี ที่เอาอินเวอร์เตอร์มาอยู่ด้านนอกตู้ก็คือการระบายความร้อนนะครับนี่อินเวอร์เตอร์อยู่ข้างนอกแบบนี้ ระบายความร้อนได้อย่างสบายๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีพัดลมอยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับเมื่อ ความร้อนเข้าถึงจุด ที่เขาตั้งไว้พัดลมก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับแล้วก็หยุดอัตโนมัติ ก็เลย ลุงโอก็เลยปรับปรุง เวอร์ชัน ซูเปอร์นอนนานะครับ ถ้าเกิดเอาอินเวอร์เตอร์มาอยู่ด้านนอกวันนี้เราก็สามารถใช้อินเวอร์เตอร์ได้หลากหลายรุ่นนะครับขนาดใหญ่กว่านิดนึงเล็กกว่านิดนึงก็สามารถไว้ด้านบนอย่างสบายๆไม่เหมือนตอนอยู่ด้านในนะครับตอนอยู่ด้านในนี้พื้นที่มัน พอดีพอดีไปหมดนะครับก็เลยเอาไว้มาอยู่ด้านนอกซะเลยนี่ แล้วก็ ยังมีปลั๊กเหมือนเดิมนะครับด้านข้างนี้ไว้ต่อใช้งานได้เลยนะครับปลั๊กตรงนี้ แล้วก็ มาดูด้านในกันด้านหน้าก็เจ้า หลอดไฟโวลต์มิเตอร์ตรงนี้ก็จะเอาออกนะครับเพราะว่าไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่นะครับก็จะพยายามสิ่งไหนที่ไม่ได้จำเป็นก็จะเอาออกนะครับเพื่อจะ dump ราคาลงมาให้ เพื่อนๆได้ซื้อหากันได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ตู้รุ่นใหม่นี้ราคาก็จะ dump มาจากราคาเดิมประมาณ 1,000 บาทนะครับก็คือถูกลงกว่าเดิม 1,000 บาทนั่นเองนะครับก็คือ เอาโวลต์มิเตอร์ออกนะครับแล้วก็พัดลม ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าจะมีพัดลมตรงนี้นะครับ ก็เอาออกก็พัดลมดูดอากาศเพราะว่าด้านในไม่ได้ร้อนมากเลยนะครับเพราะว่าเราเอาอินเวอร์เตอร์ตัวที่ ทำความร้อนเยอะๆไปอยู่ด้านนอกแล้วสำหรับ charger เขาก็มีพัดลมตรงนี้ของเขาอยู่แล้วนะครับเขาเป่าออกมาก็ ออกไประบายทางช่องลมตรงนี้นะครับ charger ความร้อนในตัวเขาก็ไม่ได้เยอะมากไม่เหมือนกับอินเวอร์เตอร์นะครับ เราก็เลยตัดพัดลมนี้ออกนี่เพื่อที่จะ ได้ลดราคาให้พ่อแม่พี่น้องที่สนใจจะได้ตัดสินใจซื้อหาได้ง่ายขึ้นหรือว่าสั่งประกอบได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างอื่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือโมโดม ต่ำตัดนะครับแล้วก็เบรกเกอร์2ตัวแบบนี้จะตู้นี้จะเป็นตู้เดียวเลยครับตอนนี้ลุงโอจะพัฒนามาเป็นเบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับจะตัวยาวๆกว่านี้ก็คือ MCCB นั่นเองนะครับ หลังจากตู้นี้เบรกเกอร์ก็จะเป็นตัวเดียวนะครับแล้วก็สายแบตก็จะมาจ้ำบนหัวเบรกเกอร์ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับอันนี้ เบรกเกอร์รุ่นนี้มันหมดสต็อกพอดีนะก็เลยใส่ให้2ตัวแต่ถ้าเป็นตู้หลังจากตู้นี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับสั่งสินค้าไปแล้วนะครับเป็น MCCB ตัวเดี๋ยวจะให้ดูนะครับจะเป็นตัวแบบนี้ครับนี่ จะเป็นเบรกเกอร์แบบนี้นะครับ1ตัวเดี๋ยวสายแบตเตอรี่เราก็ไปจ้ำบนหัวก็ใช้งานได้เหมือนกัน ส่วนด้านล่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับกันฟ้า DC ตรงนี้ก็เบรกเกอร์ DC เนี่ยไฟที่มาจากแผงโซล่าเซลล์นะครับตรงนี้ก็ชิโน timer ตัวควบคุมกระแสนะครับ ตรงนี้ก็เบรกเกอร์ AC นี่60 63 แอมป์นะครับตรงนี้ เบรกเกอร์ DC ก็63 แอมป์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวจุดต่อนะครับ จ่ายให้โหลด AC out ต่อตรงนี้ก็ได้หรือว่าต่อที่ปลั๊กด้านข้างก็ได้นะครับ ก็อำนวยความสะดวกให้ก็ทำปลั๊กให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ จุดต่อแบตเตอรี่นะครับนี่ก็จะบอกเลยว่าแบตเตอรี่ 24 โวลต์ตู้นี้เป็นตู้ชุดนานๆ24 โวลต์นะครับ เราต้องต่อแบตเตอรี่ 24 โวลต์เข้าไปอย่างเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ charger หรือว่า MPPT นี้ขนาด 60 แอมป์นะครับคำว่า 60 แอมป์บางคนก็ยังงงๆอยู่นะครับ charger 60 แอมป์หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเขาสามารถชาร์จไฟลงแบตได้สูงสุด 60 แอมป์นะครับนี่สมมุติว่า ใช้แบต 24 โวลต์นี่ก็ 24 มาคูณ กับ 60 ก็คือจะได้วัตต์นะครับก็คือวัตต์สูงสุดที่เขาสามารถชาร์จลงเข้าไปในแบตเตอรี่ได้นะครับ เราก็ตั้ง ค่าของเขาให้เป็น 100% เลยนะครับผมได้ทำคลิปการตั้งค่าเจ้าตัวนี้แล้วนะครับแต่เกิดเราใช้แบต 200 แอมป์เราก็ตั้งค่าให้เขา 100% เลยพอ 100% ไฟจากแสงแดดมาเกียมเขาจะชาร์จลงแบต หมดเลยนะครับก็คือ ไม่เกิน 60 แอมป์แน่นอนนี่เราก็จะได้พลังงานเยอะเพราะว่าแบตเรามีแอมป์เยอะเราสามารถ ใช้การชาร์จลงได้เยอะนะครับก็ตีคร่าวๆว่าการชาร์จไฟลงแบตก็ประมาณ 30% ของความจุของแบตนะครับถ้าเกิดแบต100 แอมป์ก็ชาร์จไม่ควรเกิน 30 แอมป์หรือว่า 25 แอมป์นะครับเราอันนี้คำนวณคร่าวๆนะครับ ส่วนใครมีแบต 200 แอมป์ 200 แอมป์ขึ้นไปก็สามารถตั้งเจ้าตัวนี้ 100% ได้เลยก็คือสูงสุด 60 แอมป์ก็แสงแดดมาเท่าไหร่ ชาร์จก็ไปเต็มที่แต่ว่าไม่เกิน 60 แอมป์นะครับ ด้านไหนก็ประมาณนี้อันนี้ตั้งทรงยืนให้ดูนะครับนี่ ด้านข้างตรงนี้ เราก็ทำพ่วงสวิตช์อัตโนมัติเข้าไปด้านในเลยครับตรงนี้ก็สายจ่ายโหลดนะครับ ตรงนี้เราก็ off ไว้แบบนี้นะครับ ส่วนปลั๊กไฟตรงนี้ก็สามารถเสียบใช้ได้นะครับถ้าเกิดเสียบใช้ โดยตรงจากตัวอินเวอร์เตอร์แบบนี้ จะก็ใช้ได้ครับแต่ว่าจะไม่ได้ผ่าน เจ้าตัวชิโนนะครับก็คือไม่ได้ผ่านตัวควบคุมกระแสนั่นเองเราเสียบใช้ตรงนี้เราควรใช้โหลดเบาๆนะครับไม่ควรใช้โหลดเยอะๆนะครับแสงสว่างหรือว่าพัดลมสักตัวนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดจะใช้โหลดเยอะๆแนะนำให้ต่อผ่านจุดนี้หรือว่าต่อผ่านปลั๊กด้านข้างนะครับ เพราะว่าจะเป็นจุดที่ ออกมาจากเจ้าชิโนที่ควบคุมกระแสไว้แล้วครับเราจะตั้งอยู่ที่ประมาณ10แอมป์นะครับเพื่อควบคุม ไม่ให้กระแสมันเยอะเกินไปโหลดเยอะเกินไป จะได้ยืดอายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์แล้วก็ charger นะครับนี่แล้วก็แบตของเราด้วยจะได้ถนอมถนอมใช้อย่างได้นาน เจ้าโมดูลต่ำตัดของผมของลุงโอจะเป็น แบบสวิตช์นะครับเป็น modify ไปแล้วนะครับนี่เจ้าตัวนี้ก็คือทำคลิปไปแล้วนะครับ ก็เขาจะ เช็คแรงดันแบตนะครับถ้าเกิดระบบ 24 โวลต์นี้พอต่ำตัดก็คือ 23 โวลต์นะครับแบตต่ำมาถึง 23 โวลต์เขาจะสั่งให้เจ้าอินเวอร์เตอร์ด้านบนนี้ปิดนะครับอินเวอร์เตอร์ก็ปิดนี่ตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับต้อง modify นะครับไม่งั้นเขาจะจ่ายไฟออกมานะครับถ้าไม่ได้ modify เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาทำคลิปการ modify เจ้าโมดูลตัวนี้ครับเรา modify ด้วยมือของเราเองได้นะครับ ถ้าเกิดแบต แสงแดดชาร์จลงแบตแล้วก็แบตเตอรี่สูงขึ้นมาบวกอีก3โวลต์ก็23ก็เป็น26เมื่อแบตเตอรี่ถึง26โวลต์เจ้าโมดูลต่ำตัดนี้ก็จะต่อให้นะครับก็อินเวอร์เตอร์ก็จะทำงานทันทีก็สามารถจ่ายไฟให้โหลดได้ นี่ก็หลักการทำงานก็ประมาณนี้นะครับแต่นี้ตู้มันตั้งยืนอยู่ผมก็อาจจะถ่ายลำบากหน่อยนี่ เดี๋ยวจะไล่วงจรคร่าวๆให้ดูนะครับ ไฟที่มาจากแผงมีเข้าตรงนี้เลยครับ เดี๋ยวผมลองต่อ ให้ดูแบบจริงๆดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะเอาตู้ตั้งนอนแล้วก็ต่อสายโซล่าเซลล์เข้าไปแล้วต่อสายแบตเข้าไป เพื่อนๆที่ดูคลิปดูก็จะได้เข้าใจง่ายกว่านี้นะครับโอเคเดี๋ยวขอหยุดคลิปแล้วก็ต่อวงจรแป๊บหนึ่งครับ มาครับตอนนี้ได้ต่อแบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็ต่อแผงโซล่าเซลล์เข้าไปนะครับไฟจากแผงนะครับแผงบนหลังคาผมชุดนี้ใช้แผง600 วัตต์ high volt 2แผงครับต่ออนุกรมกันตอนนี้เวลาประมาณ 3:30 แล้วครับบ่าย 3:30ครับแดดก็ อาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟแบตเตอรี่เข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนี่เมื่อเราต่อแบตเตอรี่ปุ๊บเจ้าโมดูลต่ำตัดเขาจะได้รับ ไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับเขาก็จะเช็คเลยว่าแบตเตอรี่มีแรงดันอยู่เท่าไหร่นี่ระบบ 24 โวลต์นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ของผมอยู่ที่ 25.5 โวลต์นะครับแบตเตอรี่ขนาด 120 แอมป์นะครับ NMC นะครับนี่ไว้สำหรับทดสอบถ่ายคลิปโดยเฉพาะ ตอนนี้รู้แล้วว่าแบตเตอรี่ 25 โวลต์ แล้วก็ผมต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปที่เบรกเกอร์ แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไฟจากแผงนะครับเบรกเกอร์ทุกตัวปิดไว้นะครับปิดไว้ปิดไว้นะครับตอนนี้เราต่อไฟเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่า แรงดันจากแผงมาประมาณกี่โวลต์นะครับตอนนี้บ่าย 3แผง 600 วัตต์ high volt โซลาร์เซลล์ต่อแผงส่วนใหญ่จะจ่ายแรงดันลงมาประมาณ 80 โวลต์นะครับนี่ VOC อยู่ที่ 85 โวลต์ นี่ถ้าเกิดแดดจัดๆจะอยู่ที่ 80 โวลต์นะครับเอานี่ตอนนี้บ่าย 3แล้ว แรงดัน 2 แผงต่ออนุกรมกันมา 600 วัตต์ high volt ต่ออนุกรมกันมาได้แรงดันอยู่ที่ 155 โวลต์นะครับนี่ เวลาบ่าย 3นะครับบ่าย 3 ครึ่ง ไฟจากแผงพร้อมแล้วไฟจากแบตพร้อมแล้วสิ่งแรกที่เราต้องเปิดคือเปิด เบรกเกอร์แบตเตอรี่ตัวซ้ายมือก่อนนะครับถ้าเกิดใครที่ซื้อตู้รุ่นที่มีเบรกเกอร์2ตัวแบบนี้ของผมไปก็คือเปิดตัวซ้ายมือก่อนเสมอนะครับให้ MPPT ทำงาน สมบูรณ์ก่อนแล้วค่อยเปิดตัวขวามือเพื่อจ่ายไฟให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับแต่ถ้าเกิดรุ่นต่อไปเป็นเบรกเกอร์ตัวเดียวก็เปิด ตัวเดียวไปเลยนี่เปิดเบรกเกอร์ตัวซ้ายมือไฟวิ่งเข้าไปหา MPPT หรือว่า charger นะครับ charger ก็จะสื่อสารกับแบตเตอรี่แต่ว่านี่ผมตั้งไว้แล้วนะครับว่าเป็นระบบ24โวลต์เพราะเราใช้ระบบ24โวลต์อยู่แล้วหรือว่าใครจะตั้งเป็นระบบ auto ก็ได้นะครับ charger เขาก็จะ เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่เองนะครับนี่24โวลต์แบตลิเธียมนะครับนี่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้ววันที่เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว เจ้า charger เขาก็จะแสดงแรงดันของแบตนะครับนี่25โวลต์.4ก็จะใกล้เคียงกับ เจ้าโมดูลนะครับแต่ว่าไฟจากแผงเรายังไม่ได้ปล่อยไปไหมครับนี่ 0.0 โวลต์อยู่ คราวนี้เรามาปล่อยไฟจากแผงเข้าไปนะครับเจ้า การปล่อยไฟให้กับอินเวอร์เตอร์ไว้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับก่อนที่จะจ่ายโหลดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์เข้าไปนี่ไฟจากแผงวิ่งเข้าไปที่ MPPT ดูที่หน้าจอได้เลยเห็นไหมครับไฟจะสว่างขึ้นมาเมื่อกี้มืดอยู่นะครับนี่ แรงดันจากแผง154โวลต์นี่ ได้ทำการเริ่มชาร์จ แบตเตอรี่แล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ได้อยู่ที่43วัตต์นี่50วัตต์อันนี้ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับก็แสดงแอมป์เรียบร้อยนะครับ2แอมป์3แอมป์ พอเราเพิ่งเปิดไฟเข้าไปเขาก็จะ up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราสักครู่เขาก็จะค่อยๆ up เต็ม ระบบของเขานะครับนี่ ซูมออกนิดนึงเดี๋ยวพอเราดูแล้วว่า เจ้า MPPT ทำงานแบบเสถียรแล้วหรือว่านิ่งแล้วเราค่อยเปิดเบรกเกอร์ ปล่อยไฟให้กับอินเวอร์เตอร์นะครับก็ใช้เวลาสัก1นาที2นาทีก็ได้ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค ตอนนี้ จากไฟจากแผงโซลาร์เซลล์จ่ายให้แบตอยู่ประมาณ100กว่าวัตต์แล้วนะครับดูอยู่ด้านบนตรงนี้ก็ประมาณเดี๋ยวซูมให้ดู ตรงนี้ก็ประมาณนี่7แอมป์แล้วครับเห็นไหมครับนี่7แอมป์แล้วเราตั้งอยู่ 100% นะครับ คราวนี้เราก็เปิดเบรกเกอร์ที่จ่ายไฟให้กับ อินเวอร์เตอร์นะครับ นี่เปิดเบรกเกอร์เข้าไปเลย เจ้าอินเวอร์เตอร์ก็ได้รับไฟจากแบตเตอรี่นะครับ เรามาดูกัน เดี๋ยวนะ จ่ายไฟไปแล้วอ๋อ นี่ครับ เพราะว่า เจ้า โมดูลต่ำตัดเขายังไม่ถึง 26 โวลต์นะครับเขาจะไม่ต่อให้นะเขาเปรียบเสมือนสวิตช์ของอินเวอร์เตอร์นะครับนี่เคยมี FC หรือว่าลูกค้าบางคนก็ ทักกลับมาถามนะครับว่าแบตเตอรี่ยังมีอยู่แต่ทำไมอินเวอร์เตอร์ไม่ยอมทำงานครับนี่คลิปนี้ จะได้เห็นชัดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่เราไม่เกิน 26 โวลต์สำหรับแบตเตอรี่ระบบ 24 โวลต์นะครับแต่แบตเตอรี่เรายังมีไม่ถึง 26 โวลต์เจ้าโมดูลต่ำตัดเขายังไม่ต่อให้นะครับผมตั้งอยู่ที่ 26 โวลต์นะครับถ้าเกิดเขาเกิน 26 โวลต์เมื่อไหร่ โมดูลต่ำตัดก็จะต่อให้อินเวอร์เตอร์ทำงานนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเราอยากจะทดสอบอินเวอร์เตอร์เราก็สามารถมากดเปิดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับนี่ค่าเท่ากันนะครับกดด้วยมือได้เลยให้มัน on เพราะว่าเราขนานสวิตช์อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่รอให้อนุให้โมดูลให้แบตเตอรี่ถึง 26 โวลต์ครับเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ด้วยมือ ที่ปุ่มนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ผม on ปุ๊บก็ เปรียบเสมือนกับเราเปิดสวิตช์ ให้เจ้าอินเวอร์เตอร์นะครับนี่อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วมีหน้าจอใหม่มีสีเรียบร้อยเลยนะครับ อินเวอร์เตอร์ได้รับไฟจากแบตอินเวอร์เตอร์ทำงาน boost ตัวเองเพื่อพร้อมที่จะ จ่ายไฟให้โหลดนะครับนี่ก็อินเวอร์เตอร์จ่ายไฟมาเข้าที่ เบรกเกอร์เห็นไหมครับผมจะเขียนว่า ไฟจ่ายออกถ้าเกิดเราไม่เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ไฟก็ยังไม่จ่ายออกไปที่ปลั๊กด้านข้างแล้วก็ จุด AC out ตรงนี้นะครับ เมื่อเราเห็นแล้วว่าอินเวอร์เตอร์พร้อมแล้วเราก็มาเปิดเบรกเกอร์ ไฟจ่ายออกตรงนี้นะครับก็คือ AC out นั่นเองนี่ผมเปิดเบรกเกอร์ AC out ปุ๊บ ไฟจะวิ่งเข้ามาที่ Sino Timer ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจะกำจัดกระแสอยู่ที่ 10 แอมป์หรือว่า 12 แอมป์นะครับ โดยทั่วไปแล้วผมจะตั้งที่ 10 แอมป์นะครับเพื่อความปลอดภัย แล้วก็จะตั้งให้หน่วงเวลา 30 วินะครับอันนี้เพิ่งเปิดครั้งแรกค่าโรงงานก็จะตั้งอยู่ที่ 10 วินะครับหน่วงเวลาเห็นไหมครับ Sino Timer จ่ายไฟออกนะครับตอนนี้ไฟวิ่งมาที่ จุด AC out แล้วก็ที่ปลั๊กด้านข้าง การเปิดระบบแค่นี้ก็เป็นการเปิดระบบที่สมบูรณ์แล้วนะครับนี่สำหรับชุดนอนหน้านี่หน้าตาใหม่โฉมใหม่เดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ให้ดูนะครับแอร์ตัวเดิมนะครับตัวนู้แอร์อินเวอร์เตอร์ระบบอินเวอร์เตอร์ขนาด 12,000 PTU นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูปลั๊กไฟนี่เสียบกับปลั๊กด้านข้างเลยสายนี้นะครับจะวิ่งจ่ายไฟให้กับแอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเปิดแอร์เดี๋ยวจะกลับมาถ่ายอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้เข้ามาในบ้านแล้วครับนี่ห้องทำงานลุงโอนะครับที่นั่งประกอบตู้อยู่ช่วงกลางคืนนะครับถ้าเกิดช่วงกลางวันก็จะอยู่ด้านนอกเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าช่วงกลางคืนผมก็จะมานั่งประกอบตู้เดินสายไฟอยู่ที่โต๊ะสีขาวตัวนี้นะครับ ก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยบอร์ด PSC บอร์ด High Volt แล้วเบรกเกอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดแอร์ตัวนี้กันนะครับเพื่อจะทดสอบนะครับ นี่ เปิดแอร์เรียบร้อยก็คือดึงไฟมาจาก ชุดนอนนาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะปรับ นี่ปรับให้เป็น 26 องศาเลยนะครับนี่ตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกันครับ ตอนนี้ก็ได้เปิดแอร์ได้ประมาณ2นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ชิโน จะแสดงกระแสที่ตู้จ่ายให้โหลดทั้งหมดนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ขึ้นจาก1แอมป์ขึ้นมาเป็น2แอมป์แล้วนะครับ แอร์ระบบอินเวอร์เตอร์เขาจะค่อยไต่ จะค่อยๆไต่กินกระแสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับต่างจากแอร์ fixed speed นะครับแอร์ fixed speed ก็ทำงานครั้งแรก กระแสจะกระโดดขึ้นเป็น2เท่า3เท่าของตัวเขาเลยนะครับนี่ข้อดีของแอร์อินเวอร์เตอร์ก็คือเขาจะค่อยๆไต่ขึ้นมาจาก1แอมป์2แอมป์3แอมป์4แอมป์5แอมป์6แอมป์จนถึงจุด peak สุดของเขาประมาณ6แอมป์นะครับสำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 12,000 BTU นะครับที่ผมจะซูมให้ดูนะครับนี่ผมได้ติดสัญลักษณ์ไว้ว่าเมื่อแอร์ทำงานก็จะได้เห็นชัดๆนะครับว่ามีลมร้อนเป่าออกมาจากคอยล์ร้อนนะครับตอนนี้แอร์ทำงานแล้วนะครับแอร์เริ่ม speed เพื่อจะทำอุณหภูมิให้ได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ขึ้นมาเป็น 2.5 แอมป์แล้วตรงนี้ก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราสามารถใช้งานแล้วก็ชาร์จไปด้วยนะครับพร้อมกันได้เลยนะครับนี่เจ้า charger หรือว่า MPPT เขาก็ชาร์จไฟลงแบต เขาก็จะเป็นระบบไฮบริดโดยอัตโนมัติของเขาอยู่แล้วนะครับเมื่อไฟวิ่งมาจากแผงแล้วออกมาจาก ตัว MPPT นี่นะครับด้านนี้นะครับ เข้ามาที่เบรกเกอร์ผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้เห็นไหมครับจุดตรงนี้จะต่อรวมกันนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานระหว่างที่เราชาร์จแบตไปด้วย ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เขาจะวิ่งไปหาโหลดก่อนนะครับนี่วิ่งไปหาโหลดก็คือโหลดก็คืออินเวอร์เตอร์ในณที่นี้นะครับเห็นไหมครับ ก่อนนี้เขาจะวิ่งลงแบตนี่นะครับวิ่งชาร์จลงแบตตรงนี้นี่เห็นไหมครับการมันเป็นกลไกของการไฟฟ้าของไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ นี่จุดนี้เขาดึงเรียกใช้อยู่กระแสไฟฟ้าก็จะวิ่งไปหาจุดที่ง่ายกว่าเสมอนะครับการชาร์จลงแบตเนี่ย มันยากกว่าที่จะวิ่งไปหาโหลดที่เขาดึงใช้อยู่นะครับ ก็กลายเป็นไฮบริดโดยอัตโนมัติเลยนะครับไฟที่มาจากแผงก็จะวิ่งไปหาโหลดก่อนถ้าเกิดเหลือจากวิ่งไปหาโหลดเขาก็จะวิ่งชาร์จลงแบตให้อัตโนมัตินะครับนี่ข้อดี ของชุดนอนนาแบบนี้ก็คือระบบไฮบริดโดยธรรมชาติเลยนะครับถ้าเกิดเราหยุดใช้โหลดเมื่อไหร่ตู้ ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะวิ่งชาร์จลงแบต 100% นะครับไฟจากแผงมาเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตเต็มที่แต่ถ้าเกิดเราเปิดใช้โหลดแต่ว่าโหลดกินไฟน้อยกว่า กับ จากแผงโซลาร์เซลล์ไฟที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์เยอะกว่า ที่เราจ่ายให้โหลดส่วนที่เหลือก็ชาร์จลงแบตให้เราโดยอัตโนมัตินะครับแบ่งไปบางส่วนเพื่อที่จ่ายให้โหลดนะครับอ่ะนี่มาดูกันตรงนี้ นี่เห็นครับกระแสเริ่มไต่ขึ้นมาแล้วเป็น 3.3 นะครับก็ จะประมาณ 5 นาที 10 นาทีนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 แอมป์นะครับจากที่ผมทดสอบอยู่นะครับก็ แอร์อินเวอร์เตอร์ขนาด 12,000 BTU ก็จะกินไฟอยู่ประมาณ 6 แอมป์นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ยี่ห้อแคเรียนะครับอันนี้ เดี๋ยวเราจะดู ไปเรื่อยๆนะครับนี่การทำงานตอนนี้อินเวอร์เตอร์ด้านบนก็ พัดลม ทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดูเสียงพัดลมนี่ พัดลมของอินเวอร์เตอร์ก็ได้ทำงานนะครับเป่าลมร้อนจากตัวเขาออกมา ก็การระบายความร้อนสบายๆเลยครับในเมื่ออินเวอร์เตอร์อยู่ด้านนอกแบบนี้ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าจอของอินเวอร์เตอร์นะครับรุ่นใหม่นี้นะครับนี่ เป็นจอสีดูเรียบร้อยนะครับก็แสดง ด้านบนก็เป็นวัตต์นะครับจ่ายให้โหลดอยู่กี่วัตต์700กว่าวัตต์นะครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นคลื่น pure sine wave นะครับ นี่ผมต้องตะแคงอยู่ นี่ก็บอกรายละเอียดเรียบร้อยแบตเตอรี่มีอยู่ประมาณเท่าไหร่ นี่โอเคนะครับรุ่นนี้ วัสดุที่เขาทำมาก็ ค่อนข้างจะหนาแน่นและน้ำหนักดีนะครับ สังเกตได้ว่ารุ่นนี้จะเป็น ขอบมนๆนะครับจะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนตรงนี้จะเป็นเหลี่ยมๆนะครับตรงนี้เป็นมนๆถือว่าโอเคนะครับผมแกะดูด้านในแล้ว อุปกรณ์ด้านในมีการซีลมีการห่อพลาสติก หางปลามีการหุ้มฉนวนอะไรเรียบร้อยเลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีถ้าเกิดใครสนใจ อุปกรณ์ต่างๆอินเวอร์เตอร์หรือว่า MPPT ผมก็ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับก็สามารถไปดูกันได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดทดสอบ นี่ ตอนนี้น่าจะผ่านไปประมาณ5 นาทีได้นะครับตั้งแต่เปิด เครื่องปรับอากาศมาตอนนี้ก็กินไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น 4.5 แอมป์แล้วนะครับนี่เพราะว่าแอร์อินเวอร์เตอร์ เขาค่อยๆไต่ ค่อยๆดึงกระแสไฟไปเรื่อยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้สัก10สัก20 นาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวกลับมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงว่าเขากินกระแสไฟสูงสุดตรงนี้ 6 แอมป์ตามที่ผมบอกจริงหรือเปล่านะครับโอเคเดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากินกระแสอยู่ที่เท่าไหร่ตู้ทำงานปกติไหมนะครับ นี่ มาดูที่ชิโนกินกระแสอยู่ที่ 5.5 แอมป์นะครับ ก็ แอร์ก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับนี่ซูมไปดู แอร์ก็ยัง ปล่อยลมร้อนออกมา นี่ครับมาดูตรงนี้มาดูที่แรงดันแบตกันนะครับนี่แรงดันแบตอยู่ที่ 24.3 นะครับเพราะอะไรทำไมแรงดันแบตถึงน้อยลงนะครับเพราะว่า ไฟจากโซล่าเซลล์ผลิตมาได้น้อยกว่าที่โหลดใช้อยู่นะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดไฟจากโซล่าเซลล์ผลิตมาได้น้อยกว่าที่โหลดใช้อยู่เขาก็จะดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปช่วยนะครับนี่สมมติว่าไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ผลิตมาได้ 3 แอมป์แล้วก็โหลดกินอยู่ 5.4 แอมป์ 5.5 แอมป์อีก 2.5 แอมป์เขาก็จะดึงจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับก็เป็นสาเหตุทำให้แรงดันแบตเตอรี่เราลดลงเรื่อยๆครับเมื่อกี้ตอนเราเริ่มใช้อยู่ที่ 25.5 ตอนนี้เหลือ 24.2.3 นะครับเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายคลิปตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็นแล้วครับแดดก็เริ่มอ่อนลงเรื่อยๆพระอาทิตย์ก็ไม่ได้ตั้งฉากกับแผงโซลาร์เซลล์แล้วนะครับ การทำงานและการทดสอบนี้ก็ แสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าสามารถเปิดแอร์ได้ 1 เครื่องแอร์ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ 12,000 BTU แล้วก็ สามารถเปิดได้ขณะที่ชาร์จแบตเตอรี่ไปด้วยแล้วก็เปิดใช้งานไปด้วยนะครับ พัดลมทีวีตู้เย็นหรือว่า สว่านแบบนี้นะครับที่ผมใช้อยู่ประจำ500 วัตต์ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับ ท่านใดที่สนใจจะสั่งประกอบ ซุปเปอร์นอนนา ชุดนี้ก็สามารถติดต่อ ลุงโอมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ต้นคลิปหรือว่าเบอร์โทร add ไลน์แล้วก็สอบถามเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะครับสำหรับตู้นี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับมีของพร้อมส่ง ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ 1 2 3
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ช่องลุงโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
เย้